มาเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดซิงค์เก็บของใส่ของ ฝีมือน้องชายเฮ็ดครั้งแรก ผสมปูน นั่งผสมปูนอยู่พุ่น สิออกมาหน้าตาจั่งใดก็คอยติดตามเบิ่งเด้อว่าซิงค์ใส่ของเก็บของ สิเป็นสภาพหน้าตาจั่งใดเพิ่งแต่เคยเฮ็ดครั้งแรก ผสมปูนอันใส่ถังสี มาชมเบิ่งพี่น้อง ทุกวันนี้อุปกรณ์ก่อสร้างก็แพงขึ้นแล้วล่ะ ผู้ใดสร้างบ้าน ผู้ใดสร้างบ้านปีนี้โอ้ยมึงบ่ว่าจะบล็อกก้อนละห้าบาทหกบาท ปูนทรายหิน ทุกวันนี้สินค้าราคาแพงขึ้นขยับขึ้น ปูกระเบื้องลายอันในสีเทาพี่น้อง เฮ็ดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำแล้ว นี่แหละสภาพ สภาพที่ออกมาก็เป็นแบบนี้พี่น้อง บ่แม่นเสียงอันเพลงเด้อ เสียงพระสวด แม่ซิมอนบ้านอยู่ใกล้วัด เสียงพระสวดวันพระพี่น้อง สวยงามบ่จ้า ฝีมือน้องชายเฮ็ดครั้งแรก บ่ต้องจ้างช่าง จ้างน้องเจ้าของนี่ล่ะ ง่ายดี หัดเฮ็ดเอา ออกมาในรูปแบบกับสวยงาม แบบปูกระเบื้องผนังมาจาก <laughs> กระเบื้องอันในปูอันพื้นห้องน้ำน้องพี่น้อง สีเทากลมกลืนกันดี พื้นพื้นปูกับสีเทาในห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ ที่ว่าเฮ็ดไปรอบนั่นกับปูออกมาสภาพแบบนี้พี่น้อง ลายดอกไม้ข้างๆรอบกำแพง ผู้ใดมักปูกระเบื้องสีเทาดำขาว เบิ่งแบบแม่ซิมอนไปปูตามก็ได้เด้อจ้า เศษกระเบื้องอันที่เหลือ ที่ร้อยปูกับพื้นห้องน้ำกับปูห้องครัว เอาไปเลียนแบบแม่ซิมอนก็ได้เด้อ